ยี่สิบสี่ ปี พร้อมกับเอเย่นต์ส่วนตัวของเขา โดยหงแดงกำลังพยายามปิดดีลนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด เกฮีเป็นผู้เล่นที่ตรงสเปคลิเวอร์พูลทุกอย่างไม่ว่าเป็นอายุความสม่ำเสมอในการเล่น ความสามารถศักยภาพที่จะพัฒนาไปเป็นกองหลังระดับโลก ตอนนี้เกฮียังคงอยู่ภายใต้สัญญาฉบับเดิมกับคริสตัลพาเลซจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เบนจาคอบจากกิฟมีสปอร์ตยืนยันลิเวอร์พูลต้องการค่าตัวของดาวินนูนเยสอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโร จนถึงณเช้าวันอังคารนี้ลิเวอร์พูลยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการใดๆสำหรับการขอซื้อตัวดาวินนูนเยส ในขณะที่นาโปลียังคงมองว่านูนเยสนั้นยังคงเป็นเป้าหมายกองหน้าอันดับต้นๆที่พวกเขาให้ความสนใจที่จะคว้าตัวมาเสริมทัพในหน้าร้อนนี้โดยมูลค่าการประเมินของลิเวอร์พูลสำหรับนูนเยสนั้นจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโรในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ เดวิดออสตินจากเดอะแอธเลติกเชื่อว่าหากลิเวอร์พูลจำเป็นที่จะต้องขายฮาวิเอลเลียตออกจากทีมไปจริงในช่วงซัมเมอร์นี้ พวกเขาต้องการให้ข้อตกลงใดๆก็ตามมีค่าตัวเกินกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขซื้อกลับหรือเกิน ห้าสิบ ล้านปอนด์หากไม่มีเงื่อนไขซื้อกลับก็เป็นไปได้ ตอนนี้เอลเลียตยังไม่ได้ตัดสินใจที่ชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของเขาว่าจะอยู่กับทีมต่อไปหรือย้ายออกไปเพื่อลงเล่นมากขึ้น เขากำลังใช้เวลาวันหยุดพักร้อนหลังจากที่ช่วยทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด คว้าแชมป์ยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ไปได้ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เอลเลียตยืนยันแล้วว่าเขาต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมากกว่านี้ ถ้าจะอยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อไป เขาต้องการได้รับโอกาสมากกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมา ทางด้านเกรกอีแวนนักข่าวจาก The Athletic รายงานว่าอาร์เบไลป์ซิกต้องการเซ็นสัญญากับฮาวิเอลเลียตกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลแล้วในเวลานี้ สโมสรจากบุนเดสลีกาในเยอรมันมีความประทับใจอย่างมากกับผลงานของเอลเลียตในศึกยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา และต้องการคว้าตัวเขาไปร่วมทีมอย่างมากแต่ดูเหมือนว่าไลป์ซิกยังต้องทำการขายนักเตะในทีมออกไปให้ได้เพื่อให้สมดุลทางบัญชีของพวกเขาถึงจะคว้าตัวเอลเลียตไปร่วมทีมได้ อเล็กครูกนักข่าวของทอล์กสปอร์ตรายงานว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้เพิ่มความสนใจที่พวกเขามีต่อฮาวิเอลเลียตกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลมากขึ้นแล้วในเวลานี้ ตามรายงานระบุว่าแม้ว่านิวคาสเซิลกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจากับทางอาร์เบไลป์ซิกในการเซ็นสัญญากับชาบี้ซีมอนแต่ดูเหมือนว่าผู้เล่นจะไม่ต้องการเข้าร่วมทีมกับพวกเขาและนั่นทำให้สาลิกาดงจำเป็นต้องมองหานักเตะรายใหม่และล่าสุดตอนนี้นิวคาสเซิลก็กำลังเล็งไปที่เอลเลียตของลิเวอร์พูลและเตรียมที่จะเข้าสู่การเจรจาด้วยเช่นกันและนักเตะเองก็กำลังมองหาโอกาสย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ด้วยเช่นเดียวกัน ฟาบิโซ โรมาโนรายงานว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทางสื่อฝั่งเยอรมันตีข่าวหนักมากเรื่องความสนใจที่ไบเยิร์นมิวนิกมีต่อลุยดิอาซปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลนะครับโดยมีการระบุว่าเสือใต้ได้เริ่มต้นเจรจากับทางเอเย่นของดิอาซไปเบื้องต้นแล้วด้วยและรู้แล้วว่าเขาสามารถย้ายทีมได้ด้วยราคาเท่าไหร่ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ล่าสุดฟาบิโซ โรมาโนพูดถึงเรื่องนี้ว่าไบเยิร์นมิวนิกได้ติดต่อไปยังเอเย่นของลุยดิอาซจริงเพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์ในการย้ายทีมของนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ก็เป็นแค่การสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเพียงทั่วไปเท่านั้นแต่ยังไม่มีข้อเสนอที่เป็นแบบทางการจนถึงตอนนี้และบาเยิร์นเองก็ทราบดีถึงความสนใจที่ผู้เล่นรายนี้ได้รับจากทางอัลนาเซอร์ทีมจากซาอุดิอาระเบียแล้วด้วยเช่นกัน โทบี้ อัลเชฟเฟิลนักข่าวจากสปอร์ตบิลยืนยันความสนใจที่ไบเยิร์นมิวนิกมีต่อลุยดิอาซนั้นเริ่มมีความจริงจังขึ้นแล้วและแม็กซ์เอเบอร์ผู้อำนวยการกีฬาเองก็ได้ทำการติดต่อเอเย่นของผู้เล่นอย่างเป็นรูปธรรมแล้วด้วยมีการหารือเกี่ยวกับตัวเลขที่ชัดเจนเพื่อเตรียมข้อเสนอสำหรับดิอาซและดูเหมือนว่าผู้เล่นเองก็เปิดใจที่จะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกันบาเยิร์นได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับดิอาซในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาตามที่รายงานเมื่อวานนี้ตามนั้นยังมีการติดต่อมาด้วยดิอาซคือตัวเลือกใหม่สำหรับพวกเขาอย่างแท้จริงแล้วในเวลานี้ เกรก อีแวนนักข่าวจากดีแอตเลติกยืนยันลิเวอร์พูลจะเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าก็ต่อเมื่อพวกเขาขายดาวิดนูนเยสออกจากทีมไปเท่านั้นแน่นอนว่าอนาคตของดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีจากทีมชาติอุรุกวัยยังไม่มีความชัดเจนจนถึงตอนนี้แม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมมากมายทั้งในยุโรปและซาอุดิอาระเบียแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังคงไม่มีความชัดเจนว่าเขาจะย้ายออกจากทีมไปหรือไม่สำหรับซัมเมอร์นี้นาโปลีที่เป็นทีมที่แสดงความสนใจล่าสุดก็เซ็นสัญญาคว้ามิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีของสโมสรบอร์นมัธมาร่วมทัพแล้วและเชื่อว่าอาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมชาวดัตช์จะส่งนักเตะใหม่วัย ยี่สิบเอ็ด ปีลงเล่นเป็นตัวจริงหลังดาวเตะชาวเมืองน้ำเมาสอเขาตกเป็นตัวสำรองของลิเวอร์พูลแอตเลติโกมาดริดแสดงความสนใจคว้าฟูลแบ็กวัย สามสิบเอ็ด ปีมาเสริมทัพโดยโรเบิร์ตสันมีท่าทีพร้อมย้ายไปเล่นในลาลิก้าด้วยเนื่องจากไม่ต้องการนั่งในซุ้มข้างสนาม กระนั้นก็ดีล่าสุดเมื่อหนึ่งกรกฎาคมฟาบิโซโรมาโนมีการเผยว่าดีลระหว่างโรเบิร์ตสันกับทีมตราหมีล่มลงแล้วเนื่องจากสโมสรของลีกกระทิงดุต้องการจ่ายค่าตัวนักเตะซึ่งเหลือสัญญากับหงแดงแค่ปีเดียว ห้า ล้านยูโรเท่านั้นโดยไม่คิดจ่ายมากกว่านี้และทำให้การย้ายทีมล่มลงในที่สุดด้วยเหตุนี้โรเบิร์ตสันจึงต้องคิดถึงอนาคตการค้าแข้งอย่างหนักแม้เชื่อกันว่าสล็อตหวังเก็บเขาเอาไว้เป็นตัวสำรองของเคอร์เคสมากกว่าคอสตาซิมิคาสแต่ร็อบโบยังต้องการลงเล่นเป็นตัวจริงจึงทำให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ตามการย้ายทีมของไทเลอร์มอร์ตันมิดฟิลด์ดาวรุ่งในช่วงซัมเมอร์นี้และทีมหงแดงเองก็ยืนยันว่าพวกเขาพร้อมที่จะปล่อยกองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ออกจากทีมไปในตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ในราคา สิบห้า ล้านปอนด์ นอกจากเวสต์แฮมที่ให้ความสนใจในตัวของมอร์ตันอย่างจริงจังแล้ว ก็มีทีมอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและบรากาที่ให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้มากเช่นเดียวกัน คาดว่ามอร์ตันก็คือหนึ่งในผู้เล่นที่กำลังจะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลแบบถาวรแล้วในซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าจอร์จี้ มาบาดัสวิลลี่กลายเป็นผู้เล่นของสโมสรลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นับตั้งแต่วันนี้หลังจากสัญญาของเขามีผลบังคับใช้แล้วในเวลานี้ ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียวัย ยี่สิบสี่ ปีเตรียมที่จะเดินทางมารายงานตัวกับทางสโมสรลิเวอร์พูลในสัปดาห์หน้า เพื่อเตรียมตัวเข้าฝึกซ้อมกับทีมหงส์แดงเป็นครั้งแรก และเตรียมพร้อมสำหรับปรีซีซั่นอีก สอง สัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนี้ ผมอยากที่จะขอบคุณครอบครัวบอร์นมัธทุกคนที่ให้โอกาสแก่ผมมาเล่นในพรีเมียร์ลีก ผู้จัดการทีม ทีมงานโค้ชฝึกซ้อม ทุกคนที่สโมสร พวกคุณจะอยู่ในใจของผมเสมอ โดยเฉพาะนักเตะ ผมมอบให้แบบนี้ตลอดไป และเจอกันเร็วๆนี้นะครับ มิลอส เคอร์เคสโพสต์ข้อความขอบคุณสโมสรบอร์นมัธ แฟนบอลและเพื่อนร่วมทีมของเขาที่นั่น ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ